ยายบัวลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อตื่นมาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดอันใดจักสิไปทางใดมาทางใดเด้อจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็อยากไปอันนี้ก็อยากเฮ็ดใจจริงยายบัวลานั่นว่ามื้อนี้นั่นสิไปเอาฟืนสิไปหาฟืนสากรซั่นดอกพี่น้องเอ้ยฟืนใกล้สิเบิดดังใกล้สิเบิดหุงแล้วจ้ะพี่น้องบัดพอแต่มาย่างเข้าสวนพี่น้องเอ้ยก็เหลือบมาเห็นขี้ดินบ่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะหม้องเคยปลูกเคยฝังกิน มันก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังบ่ทันได้ปลูกอิหยังลงอยู่ยังอยู่หม้องเดียวขอรอนี่ยายบัวลาก็เลยว่าคันแม่นสิปล่อยไว้เนาะพี่น้องดินหม้องนี้มันก็สูงกว่าหมู่อีกห้ามื้อสิบมื้อข้างหน้ามันก็สิแห้งไปหน้าสิแล้งไปหน้าก็เลยว่าเออสิมาปรับดินหม้องนี้สิมาขุดดินหม้องนี้ไว้ถ้าอั่นปลูกผักปลูกหญ้าไว้ถ้ากินซะก่อนแต่ว่าจักสิปลูกหยังอันนี้ก็คิดบ่ทันได้ออกเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าที่ปลูกไว้แล้วนั่นก็มีขึ้นฉ่ายเนาะพี่น้องเนาะมีขึ้นฉ่ายมีผักกวางตุ้งมีผักกาดหอมก็พอได้เด็ดได้เล็มแล้วล่ะจะเป็นบางอย่างบางชนิดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยตัดสินใจว่าเออสิปรับดินหม้องนี้สิปรุงดินหม้องนี้ซะก่อนเด้อเอาไว้ถ้าปลูกผักกินส่วนว่าสิปลูกผักหยังหม้องหั้นก็ยังบ่ทันได้รู้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็สิมาเตรียมดินไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะยายบัวลาก็สิก่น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 ล่ะจ้ะพี่น้องแต่เก่านั่นหม้องนี้นะพี่น้องเอ้ยหญ้าแห้วหมูพี่น้องรู้จักบ่หญ้าแห้วหมูที่ยายบัวลาถือมั่งหนึ่งหั้นน่ะจ้ะพี่น้องเกิดหลายหลายๆพี่น้องเอ้ยหญ้าชนิดนี้นี่กำจัดอย่างบักยากเลยเด้อพี่น้องเด้อ กำจัดยากแรงจ้ะพี่น้องแบบเฮ็ดบักอย่างดนเฮ็ดบักอย่างหลายปีเด้อจ้ะพี่น้องจนกว่าเขาสิดับแนวเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ขูดขูดขูดแล้วจ้ะพี่น้องหลังจากที่ไปเอาอันขี้งัวขี้ควายมาใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะยายบัวลาก็สิใส่ปุ๋ยคอกเลยจ้ะพี่น้องเอาก็สิเป็นแปลงถัดไปจ้ะพี่น้องเฮ็ดแปลงน้อยๆอ้อเจาะแอะแจะจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดแปลงใหญ่ดอกเพราะว่ายายบัวลาสิปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปลูกคันแม่นปลูกหลายอย่างก็มันก็กินบ่ทันก็สิเป็นคือปีกายเนาะจ้ะพี่น้องเอาเฮ็ดไปเฮ็ดมาใบข่าก็คือจั่งกรีดแท้บัดนี้อีหยังก็ลงมาอีลุงตุงนังพี่น้องเอ้ยเทิงแม่นยอดผักงูเงี้ยวก็ลงมาจับผาดขึ้นไปเลยพี่น้องยายบัวลาก็สิไปหาเสียกเนาะพี่น้องเนาะเอาเสียกมามัดใบข่าขึ้นสาก่อนมันแทงหูแทงตาบัดยามปลูกผักมันก็สิคุ้มแดดบ่ส่องมันก็สิเป็นเพลี้ยเป็นแมงเนาะพี่น้องเนาะ ยายบัวลาก็สิมัดขึ้นสองกอจ้ะพี่น้องมัดขึ้นสองกอแค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าหลังจากนั้นก็สิเก็บหญ้าขึ้นแล้วสิตัดใบข่าใบหยังออกเนาะพี่น้องเนาะหญ้าก็เก็บออกแล้วก็บ่ได้ทิ่มไปไสดอกจ้ะพี่น้องทิ่มเข้าไปในเงาข่านั่นล่ะให้มันเป็นปุ๋ยให้มันเป็นฝุ่นให้มันหมักอยู่ในหั้นให้มันเปื่อยอยู่หั้นเป็นปุ๋ยเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ถากแล้วเรียบร้อยยายบัวลาก็สิก้นแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามันก็แปลงบ่ใหญ่เนาะพี่น้องแปลงน้อยๆเอาเจาะแอะแจะก้นกะตามจริงมันก็ใช้เวลาโดนเติบเลยจ้ะพี่น้องก้นแต่ละแปลงเพราะว่ายายบัวลาก็รีเอาเนาะเพิ่มความเร็วเนาะพี่น้องเนาะพอยืดเวลาไป บ่แม่นยืดเวลาจ้ะพี่น้องจ้ากระชับเวลาเนาะพี่น้องเนาะแปลงผักจ้ะพี่น้องสวนผักกับคอนโดปุ๋ยก็บ่ได้อยู่ไกลกันเด้อพี่น้องเด้อ คอนโดปุ๋ยว่าซั่นโกดังโกดังพี่น้องโกดังปุ๋ยอยู่บ่ไกลกันจ้ะพี่น้องจ้ายายบัวลาก็สิบ่ใส่หลายจ้ะพี่น้องก็สิใส่แค่สองคุเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นแปลงน้อยๆคันแม่นใส่หลายกะ มันก็สิเค็มไปเนาะจ้ะพี่น้องให้พี่ให้น้องมาเบิ่งปุ๋ยคอกยายบัวลาเด้อพี่น้องเด้อง มงามงามพี่น้องเอ้ยเป็นฝุ่นมึงแน่บ่เป็นตาอันนี้พ่อน้อยพี่น้องเอ้ยเอามวนกระดอกกระเดียใส่แค่สองคู่จ้ะพี่น้องอันนี้ก็คู่สุดท้ายยายบัวลาก็สิเอาจอบออกไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ใส่แล้วก็สิโหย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 ลงไปก็สิจอบตีเลยจ้ะพี่น้องจอบตีเคาะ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 ไปเคาะมาก็สิเอาคาดล่ะพี่น้อง มาผสมมาขูดมาตีดินมันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะวันที่นี้ยายบัวลาก็สิพักไว้อีกจักมื้อดอกพี่น้องคิดหาแนวปลูกก่อนจ้ะพี่น้องคิดหาแนวปลูกบ่ทันได้เห็นจ้ะพี่น้องจ๋าจักสิปลูกผักหยังก็ยังว่า ข้างๆน่ะก็เป็นผักชีเลยพี่น้องบ่ค่อยเกิดเลยพี่น้องจ๋าแม่นยายบัวลาฝังเลิกหรือจั่งใดก็บ่จักอันแปลงต้นนาพี่น้องให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้มื้อเช้าจ้ะพี่น้องบ่ทันได้คิดหาแนวสิเอามาลงอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าก๊อกน้ำก็อยู่บ่ไกลจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นผักขึ้นฉ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้พอได้กินได้อยากเบื้องหน้านี่จะเป็นผักชีจีนผักชีลาวแล้วก็สิมีบักขิกเครือเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิมีผักที่บ่ได้ปลูกเกิดอยู่นำจ้ะพี่น้องจ๋าอย่างเช่นผักหมผักหมน่ะยายบัวลาบ่ได้ปลูกเลยจ้ะพี่น้องจ๋าขึ้นเองแต่ว่าก็ดีเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาก็เป็นเป็นผักที่กินได้ก็ถือว่าเป็นของดีเป็นประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้องส่วนว่ามาขวามือมานี่ก็สิเป็นผักกวางตุ้งจ้ะพี่น้องปีนี้ยายบัวลาปลูกแค่สองหนานเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ปลูกหลายเพราะว่าปีกายนั่นยายบัวลาปลูกหลายเกินพี่น้องเอ้ยปลูกผักแค่บ่กี่ชนิดปีกายนั่นปลูกผักคะน้าแล้วก็ปลูกผักบุ้งแล้วก็ปลูกผักกวางตุ้งจ้ะพี่น้องบัดเทื่อนี้กินบ่ทันจ้ะพี่น้องเอ้ยเก็บไปให้พี่ให้น้องนำหมู่บ้าน ตัวคนรู้จักก็เก็บไปให้เพิ่นกินจนว่าปานนั้นก็กินบ่ทันจ้ะพี่น้อง กินบ่ทันก็แก่ถิ่มเสียดายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ยายบัวลาก็เลยว่ายายบัวลาสิบ่ปลูกหลายปลูกใต้ร่มบักนาวอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็สิเป็นต้นบักนาว two in one จ้ะพี่น้องซะสองในหนึ่งเดียวอันนี้สิเป็นต้นบักนาวจ้ะพี่น้องแล้วก็สิเป็นต้นบักส้มโอบักนาวกะดกดกดกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ่ายในกล่องแล้วแนมเบิ่งก็คือจังบ่ค่อยมีหน่วยแต่ว่าตามจริงนั่นงาแถบกล่องจ้ะพี่น้องจ้าก็ดีเพราะมันบ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นก็แพงแพงแพงบักส้มโอก็ย่างบักดกเด้จ้ะพี่น้องจ้าส่วนว่าเบื้องหน้าพี่น้องน่ะก็สิเป็นผักกาดหอมเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ถ้ากินเมี่ยงปลาเฮียนยายบัวลานั่นมักกินเมี่ยงปลาก็เลยว่า ปลูกผักกาดหอมกำลังเกิดแต่ว่าแปลงนี้ปลูกห่างกันทิ้งช่วงกันสามมื้อถ้าเห็นสอดพอ หน่อยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นกะละมังเด้อพี่น้องเด้อกะละมังอัน ที่ยายบัวลาปลูกผักกะแยงนั่นล่ะพี่น้องผักกะแยงมันวายแล้วยายบัวลาก็เอามาปลูกอย่างอื่นเนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้ถ้ากินถ้าอยากจ้ะพี่น้องจ้าอย่างละเล็กละน้อยปลูกไว้เลาะเฮียนเลาะซ่านโอ้ยย่างออกมาจากครัวก็กอกแก๊กได้เด็ดลงหม้อโลดจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเป็นหมากงูเงี้ยวเด้อพี่น้องเด้อผักในหัวในสวนปลูกไว้ถ้ากินถ้าอยากเด้อจ้า